พาชมวิวสวยๆครับวันนี้อยู่ที่ ดิบพร้าวครับดิบมะพร้าว อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรครับ วันนี้จะไปตัดต้นมันกันนะครับ ก็ดูเขาดูอะไรกันวิวสวยมากเลยแถวนี้ ดิบพร้าวดิบพร้าว วิวข้างทาง ขึ้นเขาลงเขานะเพื่อนนะ เขาลงเขาไปตัดต้นมัน วิวข้างทางสวยๆ อาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับอยู่บนรถนะครับ มาชมชนบทครับชนบท ไปกับลุงรอนประยุทธ์นะเพื่อนนะ ปอนะตัดต้นมัน โอ้วิวข้างทาง หมอกลงแล้ววันนี้ครับ อากาศเย็นนะครับหมอกลงจัดนะครับ มาชมสวยๆนะครับ นี่ดูป้ายนะครับเนี่ยไปวังประจบสุโขทัยนะครับ วังประจบวังประจบ เป็นป่าเป็นเขาทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ทางก็ดีแล้วครับทางลาดยางดีแล้วนะ ก็มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเลยบ้านสวย ปลูกมันกันนะนี่นะโรยมันสำปะหลังกันนะ ไร่มันล้วนๆเลยเพื่อนๆบรรยากาศ ป่ามันป่ามัน สุดทางลาดยางครับสุดทางลาดยางครับ ทางต่อไปก็เป็นทาง ลูกรังครับ ทางลูกรังนะเข้าป่าเข้าเขาไปนะ โอ้ไฟไหม้แล้วแถวนี้นะไฟไหม้ป่าแล้วนะ อากาศมันแห้งแล้งอะเนาะ ดูทางดูทาง โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไหม้ป่าแล้ว อากาศมันแห้งแล้งนะเพื่อน โอ้แถวนี้แล้งหน่อยนะแถวนี้ นี่เราเลี้ยวจากทางลูกรังเข้าไปใน ป่าอีกเพื่อนนี่เข้าไปในป่าเลย ป่าชุมชน ชมวิวนะครับเพื่อนชมวิว ตอนนี้ก็เดินไปหา ไร่มันตะห้อมนะเพื่อนๆนะ เพื่อที่จะไปตัดเอาต้นมัน89นะครับ ยังหาไม่เจอนะครับ ยังหาเจ้าของไม่เจอนะครับ หาไร่มันไม่เจอครับ เดินกันต่อครับ นะครับ ทีมงานเรานะครับกำลังขับรถตามมาครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับเพื่อนๆ ไร่มันนะครับ นี่1,089ทั้งนั้นเลยต้นโตๆนะครับ สูงท่วมหัวเลยครับ เราต้องมาตัดเอาต้นตรงนี้นะครับ ไปเป็นพันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้นะเพื่อนๆนะพาชมวิวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ